สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Garena Blockman GO เกม sandbox สุดใหม่จาก Garena ซึ่งเกมนี้ก็จะมีมินิเกมที่แสนสนุกสนานให้เราเล่นอย่างมากมายเลยทีเดียวเรียกได้ว่าสไลด์ไปหน้าไหนก็จะเจอแต่เกมที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะฮะ และตอนนี้ละเราก็อยู่ใน Free City ซึ่ง map นี้ก็จะเป็น map แนว free roam roleplay นะฮะ เราสามารถเป็นอะไรก็ได้เล่นอะไรก็ได้ในนี้นะฮะ โดยในเมืองนี้นะฮะมันก็จะมีแบบว่าร้านค้าต่างๆ มากมายเลยทีเดียวเชียว ฝั่งนี้นะก็จะมีเออร้านกาแฟอยู่นะฮะ ไปดูดีกว่าว่าร้านกาแฟมีอะไร เดินเดินค่อยๆเดินนะฮะ สวัสดีฮะ มีใครอยู่ไหมฮะ ไม่มีนะฮะ แต่ว่าตรงนี้มีกาแฟให้เราหยิบฟรีหนึ่งแก้วนะฮะ หยิบเลยนี่ มานั่งกินเลยแล้วกัน อืม กาแฟนี้ใช้ได้เลยนะ แต่ว่าคนชงไปไหนไม่รู้ เจ้าของร้านไปไหนไม่รู้ แถมตรงนี้มีลูกไม่สมัครงานด้วย เอ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงเหมือนใครแบบ อันนี้เป็น map แนว free roam นะฮะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีแบบว่าเรื่องลี้ลับอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า เอานี่หลังร้านแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยไอเสียงซี เสียงแบบ เสียงเหมือนแบบมีใครกระซิบอะมันอยู่ตรงไหนเนี่ย เสียงมาจากข้างบนนะฮะ ออกมาจากบ้านข้างบน อยากรู้จังเลยว่าข้างบนเนี่ยเขาทำอะไรกัน เสียงมันแบบว่าดูหลอนๆไงก็ไม่รู้ เดินช้าไปนะ เราคงต้องมียานพาหนะซะหน่อย โอ้ ซึ่งแบบนี้แล้วก็มีพาหนะให้เราเลือกหลายอย่างเลยทีเดียวนะฮะ นั่นเดี๋ยวเราจะนั่งเออยานพาหนะที่เร็วที่สุดของโลกใบนี้แล้วนะนั่นก็คือวีลแชร์นั่นเอง นี่นะเป็นยานพาหนะที่เร็วที่สุดแล้วนะฮะ เร็วของจักรวาลไหนเนี่ย เฮ้ยทำไปเล่นไปมันก็เร็วอยู่เนี่ยงอนเฮ้ย เดี๋ยวไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ช่วยด้วยไฟไหม้ โอ้ my god ไฟไหม้เราควรทำไงดีเนี่ย เออเราควรจะไปหานักดับเพลิงดีไหมโอ้แต่ไม่ทันแน่เลยคงข้างในโดนไฟคลอกตายก่อนแน่เลย ไหนดูซิเรามีอาชีพอะไรบ้างอ่านักดับเพลิงมาผมเป็นนักดับเพลิงครับผมเป็นนักดับเพลิงอ้าวสวัสดีคุณตำรวจอ้าวอ้าช่วยด้วยฉันโดนไฟคลอกรีบดับไฟเร็วเออเออผมควรจะทำยังไงดีเนี่ยตอนนี้ผมเป็นนักดับเพลิงที่นั่งวีลแชร์ผมไออันนี้ก่อนนี่ลงก่อนมาแล้วฮะเปิดประตูปึ๊บ อ้าวเปิดประตูไม่ได้เราจะดับไฟคุณยังไงเนี่ย กิ้งกองเอ่มบ้านหลังนี้ไฟไหม้นะแต่ว่าเรา อ๋อไฟดับแล้วอ้อลืมไปนะตอนนี้ฝนตกอยู่นะฮะอ้อดีแล้วนะที่ไม่เกิดเหตุโดนเหตุร้ายอะไรแต่ว่าเจ้าของบ้านไปไหนแล้วเนี่ยและบ้านหลังนี้นะฮะเหมือนจะมี ตัวอะไรอ่ะมันตัวอะไรไม่รู้ว่าเกาะหลังคาอยู่แต่ว่าบ้านนี้เป็นบ้านของเออดิปโต้นะฮะดูเหมือนว่าดิปโต้จะเลี้ยงหมานะแต่ว่าหมาไปด้านนอกเออเจ้านายผมขอเข้าไปในบ้านได้ไหมเนี่ยข้างนอกฝนตกมันเปียกอ่องๆแบบ เออเจ้าหมาทำไมนายถึงพยายามจะเข้าบ้านจากข้างบนล่ะเนี่ยอะไรเราสามารถช่วยเจ้าหมาตัวนี้ได้ไหมครับเฮ้ยเจ้าหมาฉันมาช่วยแล้ว อึ๊บแต่ว่าไม่มีใครอยู่ดิ้งดองมีใครอยู่ไหมครับไม่มีใครอยู่แฮะแต่หมาตัวนี้มันแบบว่าจะเข้าบ้านแต่เข้าไม่ได้นะประตูก็มีไม่เข้ามันต้องเข้าทางกำแพงไหนดูบ้านหลังนี้เราสามารถเข้าไปได้ไหมเอ้ยบ้านหลังนี้เราเข้าได้นะเป็นบ้านของใครเนี่ยเป็นบ้านของดิมดรีมนะฮะดิมดรีมไหนดูซิบ้านดิมดรีมมีอะไรแบบว่าน่าสนใจบ้างอ่าเข้าบ้านเขาทั้งทีนะเราก็ควรจะลงสเก็ตบอร์ดหน่อยเดี๋ยวพื้นบ้านเขาเลอะว้าวเป็นการตกแต่งครัวที่ดูแบบว่า modern ทันสมัยมีสไตล์ดีเนี่ยเหมาะกับการแบบถ่ายทำรายการอาหารมากรู้สึกว่าบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านแบบ modern modern สองสามชั้นนะแล้วนี่ห้องอะไรเนี่ยห้องน้ำนะฮะอันนี้เป็นห้องน้ำเราเปิดฝักบัวได้ไหมปึ๊บอุ้ยอาบน้ำได้ด้วยอือหือบ้านตัวเองยังไม่มีเลยอาบน้ำบ้านคนอื่นซะแล้วลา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 อืมนี่ขัดตัวสระผมซะหน่อยอาบน้ำเสร็จแล้วนะแล้วก็อันนี้โอ้ ว้าวนั่งส้วมได้ด้วยนะฮะโอ้ map นี้นี่สมจริงดีเหมือนกันนะเนี่ยแบบว่ากดอะไรก็ได้แม้กระทั่งตู้น้ำตัวนี้ก็กดได้นะไหนๆก็มาแล้วเจ้าของบ้านไม่อยู่เราก็ดื่มน้ำฟรีว้าวที่กดน้ำนะแต่กดแล้วเราได้ขวดวางได้ด้วย วางวางอ๋อวางได้แค่สองขวดนะฮะอ๋อวางเยอะกว่านี้ไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะเออรกนะฮะกลายเป็นขยะรกก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยแมปนี้เนี่ยก็ให้ความใส่ใจเรื่องขยะด้วยเนี่ยขยะจะได้แบบว่าไม่ล้นโลกเราจุดไฟให้เขาหน่อยละกันนะสงสัยเขาน่าจะทำงานอยู่แหละนะกลับมาตอนนี้ข้างนอกก็ฝนเอ้ยเอ้ยดูเหมือนว่าเมื่อกี้เหมือนจะมีรถดับเพลิงฮะมีเหตุโดนเหตุร้ายอะไรหรือเปล่าเราเองก็เป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเหมือนกันนะเดี๋ยวเรารีบตามไปนี่เดี๋ยวเราขี่เวสป้าไปแล้วกันนะแงนไปแล้วแล้วว่าแต่รถดับเพลิงคันเมื่อกี้ไปไหนอะเนี่ยมันมีเหตุด่วนเหตุร้ายไม่ใช่เหตุด่วนเหตุร้ายนั้นตำรวจมันมีแบบว่าที่ไหนบ้านไฟไหม้เอ้ยเอ้ยตรงนี้มีโบสถ์ด้วยแต่จะว่าไปเราเป็นเออนักดับเพลิงนะแต่ว่าชุดยูนิฟอร์มเรายังเป็นแบบว่าบ้านๆอยู่เลยนะอ้าวสวัสดีคุณตำรวจมาทำอะไรที่นี่เหรอครับเนี่ย อ้าว คุณตำรวจดูเหมือนว่าเขาน่าจะเพิ่งย้ายเข้า อ้าว ฮะคุณตำรวจหายไปแล้วเอ้ยนี่ไง วีวอวีวอรถดับเพลิงมาดับเพลิงแล้วครับอ๋อนี่ไงเหตุด่วนเขาเรียกว่าดีบ้านไฟไหม้หลังนี้แต่ว่าได้ข่าวบ้านหลังนี้ไฟมันดับเอ้ย คุณเป็นใครครับเนี่ยคุณมานั่งมอไซค์ผมได้ไงกันเนี่ยอ๋อนี่ไงตรงนี้ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยบ้านฉันไฟไหม้ค่ะใครก็ได้มาดับไฟไปบ้านฉันทีเออพนักงานดับเพลิงมาแล้วครับผมควรจะทำไงดีผมควรจะลงจากเวสป้าก่อนอะไรคุณซุกได้เดี๋ยวผมจะเข้าไปตรวจสอบสภาพด้านในก่อนอ้าวคุณซุกฮะคุณเอ่อล็อกประตูบ้านอย่างนี้ผมจะดับไฟคุณแน่กันอ่าตอนนี้สิ่งที่เราทำได้ก็มีแค่นี้แหละนะพ่นน้ำดับไฟจากด้านนอกแต่ไฟมันไหม้ด้านในก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะดับตอนไหนอ่าไหนๆก็มาแล้วไหนดูซิมีอุปกรณ์ดับเพลิงอะไรไหมนี่นะเรามีอุปกรณ์ดับเพลิงแล้วนะฮะเดี๋ยวเราต้องหาทางเข้าบ้านก่อนนะฮะดูเหมือนว่าข้างในบ้านนี่จะไฟไหม้หนักมากเลยนะฮะประตูนี้เข้าได้ไหมเอ้ยประตูนี้เข้าได้โอเคมาเดี๋ยวผมจะทำการดับไฟแล้วนะนี่ฉีดฉี ดอ่าตรงนี้ไฟดับแล้วนะฮะแล้วก็ตรงนี้ปึ๊บฉีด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 โอเคตรงนี้เคลียร์แล้วนะเดี๋ยวเราไปตรวจสอบด้านบนก่อนนะฮะว่าไฟมันยังไหม้อยู่หรือเปล่าเฮ้ยห้องนี้ไฟไหม้แป๊บหนึ่งนะผมขอเปลี่ยนเป็นชุดยูนิฟอร์มก่อนไอ้ชุดนี้นะฮะป้องกันไฟได้แน่นอนโอ้โอ้ร้อนมากโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าไฟจะไหม้ถึงด้านบนโอเคหมดหรือยังฮะยังนี่ผมยังได้ยินเสียงไฟอยู่เลยอ่ะแหละค่อยๆเดินนะบ้านหลังนี้มีแค่สองชั้นนะฮะชั้นบนเคลียร์แล้วนะฮะชั้นล่างเคลียร์ไหมชั้นล่างก็ไม่มีแล้วนะฮะแต่เสียงไฟมาจากไหนเนี่ยเออไฟไหม้ไหนฮะตรงไหนไฟไหม้ป้าระเบิดเลยเดี๋ยวอ๋อเป็นระเบิดควันนะฮะระเบิดควันช่วยดับไฟโอเคตอนนี้สถานการณ์เพลิงไหม้ค่อนข้างจะสงบเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่ะแหละเรากลับดีกว่านะไม่น่าจะมีที่ไหนไฟไหม้แล้วโอ้นี่เราเพิ่งเข้าเมืองวันแรกเลยบ้านยังไม่มีนะแต่ว่าเราได้ทำงานแล้วเอาแหละคุณซุกี้เอ้ยบ้านหลังนี้ไฟไหม้ทำไมบ้านแถวนี้มันไฟไหม้เยอะจังเฮ้ยเฮ้ยสูบ้านหลังนี้ไฟไหม้เรามาดับบ้านหลังนี้ก่อนอ่ะแหละเราคงต้องเรียกรถดับเพลิงเองแหละมารถดับเพลิง stand by โอ้ยอ่ะแหละคือรถดับเพลิงอะไรทีนี้เรามันฉีดยังไงเนี่ยอ่าเราเพิ่งเอ่อนั่งรถดับเพลิงอันนี้เป็นครั้งแรกนะฮะเราดับยังไงอ่ะนี่ไงดับฉีดอ่ะช่วยกันดับช่วยกันดับโอเคอ่ะปล่อยน้ำงี้ทิ้งไว้เดี๋ยวเราไปดับไฟด้านในเองโอเคประตูบ้านนี้เปิดได้ไปเราไปดับไฟดีกว่าคุณหัวใจหลายดวงนี้เขา กล้าเข้ามาได้ไงเนี่ยคุณครับมันอันตรายนะครับในนี้เนี่ยในนี้เต็มไปด้วยไฟอือตรงนี้ดับแล้วโอ้ไฟไหม้เปียโนเปียโนนี่ราคาหลายล้านเลยเนี่ยรีบดับก่อนโอเคโอ้โหไฟไหม้นะแต่ว่าดูผลไม้แบบว่ายังยังดีอยู่เลยนะฮะยังสดใหม่อยู่ชั้นบนนะชั้นบนยังไฟไหม้อยู่เราต้องรีบขึ้นไปโอ๊ย <coughs> นี่อะไรเนี่ยปาระเบิดควันสร้างสถานการณ์เหรอหมดหรือยังผมได้ยินเสียงไฟจากห้องนี้โอ้โห ทำไมบ้านนี้มันถึงไฟไหม้อะไรแบบเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยโอ้เดี๋ยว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 จู่ๆตรงนี้ไฟก็มาโอ้โหบ้านหลังนี้เป็นเชื้อไฟเอ้ยข้างล่างเราดับไปแล้วไม่ใช่เหรอเอ้ยทำไมมันยังไม่ดับเออโอ้โหดูเหมือนว่าบ้านหลังนี้นี่เชื้อไฟน่าจะเยอะน่าดูแล้วเราพ่นไปเท่าไหร่มันก็ยังไม่ดับสถานการณ์เคลียร์หรือยังยังไม่เคลียร์ข้างบนก็ไหม้ไหม้เออตายแล้วเป็นการทำงานวันแรกที่หนักหน่วงมากเลยเนี่ยดับไฟทีเดียวสองบ้านเลยอะไรไฟหมดหรือยังฮะคิดว่าน่าจะหมดแล้วโอ้โหยังไม่หมดนะฮะด้านนอกก็มีอย่าลืมตรวจตราด้านนอกด้วยนะเพราะว่าด้านนอกต้นมันมีแต่ต้นไม้อาจจะแบบว่าไฟลุกลามได้โอเคสถานการณ์ completely clear แล้วนะฮะก็หลังจากที่เราทำงานมานะเราก็ได้ค่าตอบแทนจากการดับไฟเรียบร้อยแล้วบ้านหลังนี้ไฟไหม้อีกแล้วเออ My God ทำไมหมู่บ้านแถวนี้ไฟมันไหม้ง่ายจังเลยโอ้โหแล้วดูรถดับเพลิงมาสองสามคันแล้วเนี่ยหน่วยดับเพลิงมาแล้วฮะไม่ต้องห่วงเจ้าของบ้านอยู่ไหมเนี่ยบ้านหลังนี้บ้านนี้เป็นบ้านของคุณพุตตติงโกแต่มาดูเหมือนว่าเจ้าของบ้านจะไม่อยู่นะฮะ ไหนๆเจ้าของบ้านไม่อยู่แล้วเล่นดนตรีซะหน่อยเดี๋ยวใจเย็นเรายังมีงานต้องทำนะอย่าเพิ่งเล่นเปียโนเอ้ยเอ้ยเอ้ยเพื่อนไฟไหม้ไอ้ช่วยด้วยฉันไฟไหม้ช่วยด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยดับช่วยดับโอเค อะไรทำงานกับไฟต้องระมัดระวังนะฮะเสียงไฟมันยังมีอยู่แฮะแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเสียงไฟหรือเสียงน้ำไฟได้จะหมดแล้วแหละแต่ว่าไอเสียงแบบ เสียงเหมือนไฟเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนี่ยห้องนี้ไม่มีแต่ว่าไฟคงเคลียร์แล้วแหละแล้วน่าจะเป็นแบบเสียงน้ำด้านนอกโอเคนะฮะหน่วยดับเพลิงเราทำงานอย่างเต็มที่นะเพื่อให้ประชาชนทุกคนได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างปลอดภัยนะฮะโอ้โห นี่ไง เจอไฟแล้วอ้าวแต่หน่วยดับเพลิงเขาไปนู่นแล้วไม่เป็นไรเรา summon รถอ้าว โอ้โหทำไมหน่วยดับเพลิงที่นี่เขาแบบทำงานกันไวมากอะ่ะพอรู้ว่าที่ไหนพอบ้านหลังไหนไฟไหม้หน่วยดับเพลิงมาทันทีเลยดูเหมือนว่าถ้าเราจะดับไฟไม่หมดนะไฟมันก็จะยังคงไหม้บ้านนี้ไปเรื่อยๆสถานการณ์ด้านนอกเคลียร์แล้วนะฮะด้านในเป็นยังไงบ้างเราไปดูหน่อยเออเออเออเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนึงเพื่อนไฟไหม้อ่ะช่วยก่อนฉีดฉีดฉีดเดี๋ยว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 จริงๆนะผมยังได้ยินเสียงไฟไหม้อยู่เลยคนชื่อหัวใจคนนี้เขาก็ยังได้ยินเสียงนะเขายังคงพยายามตามหาต้นตอของไฟอยู่ว่าไฟมันอยู่ไหนแล้วทำไมถึงปาระเบิดควันจังเลยผมอยากรู้ว่าไฟมันไหม้จากตรงไหนนี่เราเดินหาทั่วแล้วเนี่ยก็ไม่มีไฟเลยแล้วเสียงไฟมาจากไหนนี้เอาเป็นว่าช่างบ้านหลังนี้ละกันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวไฟไหม้พนักงานดับเพลิงเขาเรียกว่าไงดับเพลิงก็คงมาแหละแต่ว่าตอนนี้เราขอซื้อบ้านก่อนละกันนะมาอยู่เมืองนี้ทีไม่มีที่อยู่อาศัยไปอาบน้ำบ้านคนอื่นเขาด้วยเมื่อกี้อะไรเราขอเลือกทำเลดีๆนะโอ้ทำเลตรงนี้ใกล้ป่าเอาเป็นตรงนี้ละกันนะเขียวชอุ่มชุ่มดีเต็มไปด้วยป่าเราเลือกตรงนี้ละกันนะโอ้มันก็ไม่ได้ไกลจากเมื่อกี้เลยนี่อ่าซื้อบ้านนะบ้านที่เราจะซื้อเป็นบ้านแบบว่าไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนะห้องไม่เยอะนะเพราะว่าถ้าเกิดเวลาไฟไหม้เนี่ยเดี๋ยวมันจะลำบากเราเป็นหลังนี้ละกันมันไม่ใหญ่โตยังไงเนี่ยทำงานตั้งนานแล้วนะทำงานไปเวลากว่าสิบนาทีเราก็สามารถมีบ้านที่ใหญ่โตงี้ได้และนี่ก็คือบ้านของเรานะฮะก็ไม่ค่อยต่างจากบ้านคนเมื่อกี้เท่าไหร่ สวัสดีคุณตำรวจคุณเป็นคนที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองนี้ใหม่สินะผมขอตรวจตาความเรียบร้อยก่อน อืมเอายิงเลยโอ้รู้สึกว่าบ้านหลังนี้ก็จะแบบว่าไฮโซโก้เก๋ดีเนี่ยหลังจากที่เราดับไฟบ้านมาประมาณเออสามหลังนะฮะแล้วก็สามารถมีเงินเก็บจนซื้อบ้านใหญ่โตนี้ได้อันนี้ก็เป็นห้องนอนนะมีคอมพิวเตอร์ด้วยไหนดูซิคอมพิวเตอร์แกะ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 เปิด YouTube นี่เปิด YouTube เล่นเกมไหนๆก็ไหนแล้วเราเขียนรายงานส่งเจ้าหน้าที่ซะหน่อยวันนี้เราดับเพลิงไปทั้งหมดสามบ้านแล้วนะแต่ว่าบ้านหลังที่สามเรายังหาต้นตอของไฟไม่เจอนะเราก็เลยปล่อยไว้อย่างนั้นโอเคเราเขียนรายงานเสร็จแล้วนะฮะต่อไปนี้เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะอันนี้น่าจะเป็นห้องนอนห้องใหญ่แล้วก็มีไฟเปิดเปิดว้าวไฟสว่างจังเลยไฟสว่างมากเปิดทีนี่คือสว่างทั้งห้องเลยแล้วก็อันนี้เอ้ยข้างในนี้มีเงิน This is money นี่น่าจะเป็นเงินเก็บของเรานะที่ได้จากการดับเพลิงเราวางเลยบนโต๊ะเลยแล้วก็ห้องนี้ก็มีคอมพิวเตอร์นะฮะโอ้ห้องนอนสองห้องนี้เชื่อมกันด้วยแฮะโอ้ดีเยี่ยมแล้วใครเคาะประตูอะไรเมื่อกี้หรือเปล่าทำงานไปทั้งวันและนะเราขออนุญาตไปกินข้าวหน่อยละกันนะหวังว่าบ้านที่เราอยู่คงจะไม่ไฟไหม้นะเปิดไมโครเวฟซะหน่อย ไมโครเวฟไม่มีอะไรอ่ะละทำอาหารดีกว่านี่ต้มต้มผัดผัดผมสงสัยเหลือเกินว่าผมกำลังทำอาหารอะไรเนี่ยมันมีแต่กระทะในกระทะไม่มีอะไรเลยโอเคไม่มีอะไรแต่ว่าในตู้เย็นมันน่าจะมีขนมขบเคี้ยวอะไรบ้างเปิดตู้เย็นว้าวตู้เย็นนะฮะมีผลไม้แล้วก็มีเบอร์เกอร์อ่ะขอเบอร์เกอร์แล้วกันอ่ะกินหน่อยงำงำงำเป็นเบอร์เกอร์ที่กินเอ้ยเอา <laughs> เป็นเบอร์เกอร์ที่กดปุ๊บวางปั๊บเลยเราไม่ควรวางอาหารไว้บนพื้นนะเราไปวางไว้บนเอ่อโต๊ะนี้ดีกว่าถ้าในเมื่อเราวางอาหารบนโต๊ะได้แล้วก็นี่ ทำไมเบอร์เกอร์มันดูดำๆแฮะโอ้ไม่น่าไหม้หรอกมั้งอาจจะเป็นแบบขนมปัง charcoal อะไรเงี้ยโอเคสำหรับในตัวบ้านก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปสำรวจเมืองสักเล็กน้อยดีกว่านะฮะมาขี่เวสป้าไปดีกว่าตั้งแต่เรามาอยู่เมืองนี้เรายังไม่สำรวจเมืองเลยอะเลิกเวลางานและเราขอใส่ชุดแบบชิวๆแล้วกันนี่ชุดชิวๆนะฮะกางเกงขาสั้นไปสำรวจเมืองดีกว่าบรึงสำรวจเมืองไปกับเวสป้าร้านกาแฟนี้เรามาแล้วนะฮะอันนี้เป็นร้านตัดผมเราน่าจะสามารถจัดแจงทรงผมได้เหมือนอย่างนายคนนี้ที่โอ้โหผมดูเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วเหลือเกินไหนดูซิ เราตัดแต่งผมอะไรได้ไหมปึ๊บ นี่เราทำอะไรเนี่ยอ๋อเออเรากำลังซ้อมตัดผมน่ะเผื่อว่าในอนาคตฉันอยากจะเป็นช่างตัดผมอะไรงี้เปลี่ยนอาชีพเราสามารถตัดผมได้โดยที่ไม่ต้องมีลูกค้าเลยเหรอเนี่ยต่อไปร้านไอติมนะฮะร้านไอติมมีโอ้
Oh my god.
มีบอกรสชาติด้วยนะฮะรสชาติไอติมของเมืองนี้ก็จะมีช็อกโกแลตบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่มะม่วงวานิลาเผือกโอ้รสชาติไทยๆเราเป็นวานิลาละกันนี่รสวานิลากิน รสชาติก็ไม่เลวเนี่ยต่อไปอันนี้ร้านมูร้านนี้เป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับอ๋อเราสามารถเออหยิบกางเกงใส่เอ้ยโอ้สามารถสุ่มกางเกงได้ด้วยนะฮะนี่ แต่ว่า พอเราหยิบปุ๊บเราไม่ต้องจ่ายตังค์นะเราหยิบเสร็จเราเดินออกจากร้านไม่ต้องจ่ายตังค์ได้เลยนะเพราะที่นี่ไม่มีพนักงานโอ้โหเธอทำแบบนี้ไม่ดีนะฮะอย่าไปขโมยของในร้านค้าเขาล่ะอ่าช้อปปิ้งเรียบร้อยได้กางเกงตัวใหม่มากางเกงสีแดงแป๊ดเลยอ๋อนี่ไงสถานีดับเพลิงของเรานะฮะอยู่ตรงนี้เรามาทำงานวันแรกยังไม่ได้เข้าไปในสถานีเลยนะมาถึงแล้วก็ทำงานเลยไม่พูดไม่จาเฮ้ยร้านเกมเอ้ยร้านเกม มันมีเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรกันเนี่ยโอ้ยไม่ดับเพลิงแล้วตอนนี้นอกเวลางานใครจะดับก็ดับเราไม่ดับรู้สึกว่านี้จะเป็นแบบว่าโซนร้านเกม arcade นะก็จะมีแบบเกมตู้หลายๆเกมมาเล่นเกมเต้นซะหน่อยตึงอืม แดนโยอืม อืมเหยียบซ้ายเหยียบขวาตึงตึงแล้วก็ตรงนี้มีบาสนะฮะ มาโยนซะหน่อยฮึบโยนโอ้ยโยนไม่ลงห่วงเอาไหมโยนโอ้ยโยนไม่ลงห่วงอ่ะเรากะดีๆนะกะไกลๆแล้วก็โยนโยนไม่ลงไปชนขอบโยนเฮ้ย เฮ้ย เอ้ย ลงหรือเปล่าเมื่อกี้ อันนี้เป็นเกมขี่มอไซค์นะฮะว้านโอ้โห เกมค้างครับ เกมค้าง เกมจอไม่ขยับเลยฮะ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ เอ่อ Free City นะฮะ อันนี้เป็นรายชื่อภัยพิบัติที่เราสามารถสร้างได้ อ๋อ เราสามารถสั่งให้บ้านตัวเองไฟไหม้ได้ด้วยเหรอเนี่ย ไหนผมลองเสกไฟไหม้หน่อยฮึบไฟไหม้อ้าวบ้านไฟไหม้เอ้ย ที่นี่มีไฟไหม้นี่นะต้องโทรเรียกดับเพลิงแล้ว โอ้โห นี่เราสามารถสร้างไฟไหม้ให้กับบ้านตัวเองด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห กูพนักงานดับเพลิงไม่ทำงานนะ สามารถสร้างไฟไหม้ได้ และที่สำคัญนะมันยังมีภัยพิบัติอื่นๆอีกมากมายเลยนะ แต่ว่าถ้าจะทำให้บ้านตัวเองแบบว่าพังพินาศก็ต้องคงต้องใช้ตังค์ นี่จะทำให้บ้านตัวเองพังยังต้องใช้ตังค์เหรอเนี่ย โอเคสำหรับ Garena Blockman GO ในวันนี้ต้องขอตัวอำลาไปตรงนี้ก่อนละกันนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยแบบนี้มันยังมีมินิเกมอีกมากมายเลยนะ ที่รอเพื่อนๆไปลองเล่นกัน ก็สำหรับใครที่สนใจนะอยากจะมาลองเล่น Garena Blockman GO ก็มีให้โหลดทั้งใน iOS และ Android อ่าโอเคสำหรับวันนี้ก็สายละนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ